สวัสดีครับ พบกับผม Simmim Studio กับการสปอยภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า ขุนพันธ์สอง เปิดเรื่องมาในปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เป็นช่วงที่สงครามโลกครั้งที่สองใกล้ยุติ แต่เนื่องด้วยผลกระทบของสงคราม จึงทำให้สภาวะบ้านเมืองบอบช้ำไปมาก ผู้คนอดอยากและไร้ที่พึ่ง ต่างพากันลุกขึ้นเป็นโจร นักการเมืองหลายคนถูกปล้นฆ่า เงินที่ปล้นถูกแบ่งคืนให้ชาวบ้าน จนพวกเขาถูกขนานนามว่าจอมโจรเชิ้ตดำพันตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดชได้รับคำสั่งให้ย้ายมาประจำการที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดชัยนาท ขุนพันได้พากองกำลังตำรวจจำนวนหนึ่งออกลาดตระเวนที่หนองมะโมง และได้ความร่วมมือจากกำนันในพื้นที่ในการลาดตระเวนครั้งนี้ ในขณะที่ขุนพันและลูกน้องกำลังเดินอยู่นั้น ก็ได้มีเสียงปืนดังขึ้น พร้อมกับลูกกระสุนที่ถาโถมเข้าใส่พวกเขาเป็นกลุ่มของเจ๊กหมาจอมโจรที่ถูกล่ำลือว่ามีคาถาอาคมสามารถหายตัวได้ ที่ดักซุ่มโจมตีจนเป็นเหตุทำให้ตำรวจที่มากับขุนพันนั้นไปนอนเฝ้ารากมะม่วงจนหมด เหลือแค่ขุนพันที่ตอนนี้ถูกพวกของเจ๊กหมาที่มีอาวุธครบมือล้อมรอบไปหมด ในขณะที่พวกของเจ๊กหมานั้นกำลังโถมเข้าใส่ขุนพันเขาก็ได้พนมมือขึ้นพร้อมกับท่องคาถามหาอุดอุดอัดปัดปิดด้วยนะโมพุทธายะทำให้ปืนของพวกโจรนั้นยิงไม่ออก จากนั้นขุนพันก็ได้จัดการสมุนของเจ๊กหมาจนหมด ตอนนี้เหลือแค่เจ๊กหมากับขุนพันเจ๊กหมาได้ขว้างระเบิดเข้าใส่ขุนพันจนควันของระเบิดนั้นฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณ แต่ทันใดนั้นขุนพันกลับโดดออกมาจากกลุ่มควันพร้อมกับสาดกระสุนเข้าใส่เจ๊กหมาจนเจ๊กหมานั้นล้มลง แต่พอขุนพันเดินเข้าไปดูกลับไม่พบตัวของเจ๊กหมา ขุนพันจึงเดินตามรอยเลือดจนไปถึงที่บ้านหลังหนึ่งขุนพันได้เปิดประตูเข้าไป แต่เขาก็ได้พบแค่รอยเลือดขุนพันจึงพนมมือขึ้นและบริกรรมคาถาสุสิงสุสังอรหังภควา และใช้มือป้ายไปที่เบ้าตา ทันใดนั้นเขาก็ได้เห็นร่างของเจ๊กหมาที่นอนจมกองเลือดอยู่และลูกเมียที่แอบอยู่ในบ้าน แต่ขุนพันก็ไม่ได้ทำอะไร ในขณะนั้นกำนันและพวกก็ได้ตามมาถึงเช่นเดียวกัน และพวกของกำนันนั้นได้ใช้ปืนปิดชีพลูกและเมียของเจ๊กหมาทำให้ขุนพันนั้นไม่พอใจ ขุนพันจึงพูดกับกำนันว่าถ้ากำนันยอมมอบตัว เขานั้นจะจับเป็น แต่ทว่ากำนันกลับไม่ยอมและจะควักปืนยิงขุนพันอีก ขุนพันจึงได้ลั่นไกปืนและจบชีวิตกำนันลงนับบัดนั้น เป็นเหตุให้ขุนพันนั้นถูกพักราชการไปอย่างไม่มีกำหนด และหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น ขุนพันก็ได้ไปร่ำเรียนวิชาที่สำนักเขาอ้อ ซึ่งวิชานั้นก็คือวิชาอำพรางกาย ขุนพันตั้งใจฝึกฝนจนสำเร็จวิชาในที่สุดตัดภาพมาที่งานเกษียณของจ่าตำรวจแหลม ซึ่งขุนพันเองก็ได้มาร่วมด้วย ในขณะที่ทุกคนกำลังจัดงานนั้น จู่ๆก็ได้มีกลุ่มโจรเชิ้ตดำบุกเข้ามาในงานและสังหารคนในงานรวมถึงจ่าตำรวจแหลมอีกด้วยขุนพันธ์ที่ได้เห็นร่างอันไร้วิญญาณของทุกคนเขาก็เริ่มอยากสืบเรื่องนี้เขาจึงได้ไปหาหมอท่านหนึ่งและถามข้อมูลเกี่ยวกับโจรเชิ้ตดำหมอเองก็ได้บอกว่าครั้งนั้นเสือฝ้ายได้ให้เขาไปรักษาลูกน้องที่สุพรรณบุรีสุพรรณบุรีตอนนั้นมีผู้ยิ่งใหญ่อยู่สองคนคนแรกคือหลวงธรรมรงค์และอีกคนคือเสือฝ้ายหรือจอมพลฝ้าย เสือฝ้ายมีลูกน้องคนสนิทอยู่หนึ่งคนชื่อเสือใบเสือใบมีหน้าที่ปล้นพวกคนรวยและช่วยคนจนจนชาวบ้านในละแวกนั้นศรัทธาในตัวของเสือฝ้ายและเสือใบมากกว่าตำรวจพอขุนพันธ์ได้ฟังแล้วจึงเดินทางไปพบกับรองเผด็จแต่ทว่าตอนนั้นขุนพันธ์อยู่ในช่วงพักราชการรองเผด็จจึงบอกให้ขุนพันธ์นั้นอยู่เฉยๆจะดีกว่าแต่ขุนพันธ์นั้นก็ไม่ได้ฟังแต่อย่างใดเขาตัดสินใจฝ่าฝืนกฎพักราชการและเดินทางไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีตัดภาพมาที่เสือใบตอนนี้เขาและพรรคพวกที่กำลังปล้นรถไฟของญี่ปุ่นซึ่งเต็มไปด้วยอาวุธและเสบียงแต่ว่าโชคก็ไม่ค่อยจะเข้าข้างพวกเขาสักเท่าไหร่เสือใบและพรรคพวกถูกทหารญี่ปุ่นล้อมและจับตัวไปเป็นจังหวะที่ขุนพันธ์นั้นมาเจอพอดีทหารญี่ปุ่นได้ทำการราดน้ำมันและจุดไฟเผาพรรคพวกของเสือใบอย่างโหดเหี้ยมและในจังหวะที่เสือใบกำลังจะถูกไฟเผานั้นขุนพันธ์ก็ได้เข้ามาช่วยโดยใช้พระคาถาอำพรางกายเข้ามาจัดการกับทหารญี่ปุ่นและทำให้เสือใบมีโอกาสใช้คาถาสะเดาะกุญแจขุนพันธ์ได้ทำการปิดชีพทหารญี่ปุ่นไปทีละคนจนทำให้ทหารญี่ปุ่นและพวกของเสือใบถึงกับงงเสือใบเลยใช้โอกาสนี้หยิบปืนออกมาพร้อมกับบริกรรมคาถานะโมพุทธายะเพื่อเปิดใช้งานกระสุนคดกระสุนของเสือใบทะลุทะลวงร่างของทหารญี่ปุ่นจนเหลือแค่เพียงหัวหน้าของพวกมันทันใดนั้นเสือฝ้ายก็ได้มาถึงและสาดด้วยขีปนาวุธเข้าใส่เต็มๆหัวหน้าของมันและเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ได้ผ่านไปตัดภาพมาที่เสือฝ้ายเสือใบและเสือย่อมตอนนี้กำลังนั่งกินเหล้ากันอยู่เสือฝ้ายที่ตอนนี้รวมพลกับเสือมเหสวนจนทำให้เสือย่อมไม่ค่อยสบายใจเพราะอิทธิพลของเสือฝ้ายปกคลุมไปทั้งสามจังหวัดคืออ่างทองสิงห์บุรีและสุพรรณบุรีทำให้ยิ่งดึงดูดตำรวจมากยิ่งขึ้นเสือฝ้ายเลยยื่นข้อเสนอให้กับเสือย่อมนั้นให้มารวมกับเขาแต่ทว่าเสือย่อมก็ไม่เห็นด้วยจึงตกลงแบ่งพื้นที่ปกครองกันเช่นเคยตัดภาพมาที่สถานีตำรวจอัศวินตำรวจหน้ามนคนหน้าหล่อเขาถูกเสนอชื่อให้มาเป็นสารวัตรคนใหม่ที่สุพรรณบุรีเพราะคำตอบที่ว่าเขาถูกสอนให้เชื่อในวิทยาศาสตร์เรื่องคาถาอาคมจึงเป็นแค่นิทานหลอกเด็ก ย้อนกลับมาที่สุพรรณบุรีที่ตอนนี้กำลังมีงานกฐินที่วัดแห่งหนึ่งเสือฝ้ายและหลวงธรรมรงค์ก็ได้มาร่วมงานขณะที่เสือใบตอนนี้กำลังบึ้มบั้มซัมบี้อยู่กับผู้สาวของหลวงธรรมรงค์จนได้ฉายาว่าพระโจรปล้นใจหลวงธรรมรงค์ได้ชวนให้เสือฝ้ายนั้นลงเล่นการเมืองแต่เสือฝ้ายก็ได้ตอบไปว่าเราสองคนเชื่อกันคนละแบบก็ทำกันคนละแบบแบบไหนถูกแบบไหนผิดเดี๋ยวก็รู้กัน จากนั้นเสียงปืนก็ได้ดังขึ้นพร้อมกับเสือใบและพรรคพวกที่บุกเข้าปล้นบ้านของหลวงธรรมรงค์เสือใบได้สั่งให้ลูกน้องเอาโฉนดที่ดินที่ปล้นได้ส่งคืนให้กับชาวบ้านจากนั้นตำรวจก็ได้เข้ามาการปะทะก็ได้เกิดขึ้นตำรวจถูกพวกของเสือใบยิงจนบาดเจ็บจังหวะนั้นขุนพันธ์ก็ได้โผล่มาและลากตำรวจนายหนึ่งมาที่หลังกำแพงและขุนพันธ์ก็ได้ใช้วิชาตาทิพย์ล่วงรู้เหตุการณ์ข้างหน้าจัดการลูกน้องของเสือใบไปได้ถึงสามคนก่อนที่เสือใบและพรรคพวกจะบุกเข้าประชิดตัวแต่ขุนพันธ์ก็ได้ใช้วิชาอำพรางกายหลบหนีไปได้ในที่สุดในคืนนั้นขุนพันธ์ได้โทรไปถามกับหมอว่ามีวิธีไหนบ้างที่จะติดต่อกับเสือฝ้ายหมอบอกมีสองวิธีวิธีที่หนึ่งติดต่อผ่านเสือใบและถ้าอยากเจอเสือใบให้ไปที่บางปะมาเสือใบจะเอาอาวุธที่ปล้นได้ไปขายที่นั่นทุกคืนวันเพ็ญและวิธีที่สองเสือฝ้ายจะติดต่อกลับมาเองโดยผ่านตัวกลางคือบุษราเธอเป็นเจ้าของร้านเหล้าที่มีชื่อเสียงในสุพรรณบุรีชื่อร้านสุวรรณบุปผาขุนพันธ์จึงได้ไปที่ร้านนั้นและได้เจอกับบุษราอัศวินก็ได้มาที่ร้านนั้นเช่นเดียวกันบุษราเข้ามาทักทายขุนพันธ์ว่าที่ร้านนี้มีบริการหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นสุราผู้หญิงและข่าวสารเธอเลยพูดว่าถ้าให้เธอเดาขุนพันธ์คงจะสนใจข้อสามและเธอก็เดินจากไปสักพักเสือใบก็ได้เข้ามาทักทายและถามว่าแกเป็นใครขุนพันธ์เลยยิ้มและตอบไปว่าเขาก็เป็นคนที่ช่วยชีวิตเสือใบในวันนั้นไงและก็ได้แต่งเรื่องขึ้นมาว่าเขานั้นชื่อบุตรต่อไปผมจะขอเรียกบุตรแทนขุนพันธ์นะครับหนีคดีมาจากเมืองกาญเพราะพวกตำรวจนั้นใส่ความว่าเขาเป็นโจรพวกมันยิงเมียเขาตายเขาเลยไปฆ่าพวกมันทั้งโรงพักและได้หนีมาที่นี่กะว่าจะมาขอพึ่งใบบุญของเสือฝ้ายและเสือใบอัศวินที่นั่งฟังอยู่ก็ได้เข้ามาแนะนำตัวว่าเขานั้นชื่ออัศวินเป็นสารวัตรคนใหม่ของที่นี่เขาบอกว่าเขารู้ทุกอย่างและได้ทิ้งท้ายว่าถ้าลือพลาดอัวจับแน่ตัดภาพมาในคืนนั้นนายบุตรก็ได้ฝันถึงเหตุการณ์ครั้งนั้นที่ช่วยเสือใบแต่พอตื่นจากฝันก็ได้เห็นว่าเสือฝ้ายและเสือใบนั้นอยู่ในห้องเขาแล้วเสือฝ้ายได้ถามกับนายบุตรว่าแกอยากเป็นเสืองั้นหรอบุตรก็ได้ตอบไปว่าครับเสือฝ้ายเลยพูดต่อว่าถ้าเสือใบไม่ยอมรับเขาก็ไม่รับหรอกนะพูดจบเสือฝ้ายก็ได้ใช้ปืนลูกซองซัดโป้งเข้าไปที่กลางหน้าอกของบุตรแต่บุตรก็ไม่ได้เป็นอะไรเสือฝ้ายเลยเดินเข้าไปดูและได้เห็นพระปุหนังอยุธยาที่บุตรนั้นห้อยคอไว้และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นสามทหารเสือในนามของโจรเชิ้ตดำกลุ่มโจรเชิ้ตดำนำทีมโดยเสือฝ้ายเสือบุตรและเสือใบออกปล้นจนเป็นข่าวดังไปทั่วภาคกลางจนมีคำสั่งให้จับตายเสือฝ้ายเสือบุตรและเสือใบได้มาทำการดื่มน้ำร่วมสาบานกันโดยใช้สัจจะคำพูดว่าใครที่ดื่มน้ำร่วมสาบานนี้ถือให้เป็นพี่น้องกันมีเงินแบ่งเงินมีทองแบ่งทองมีสุขแบ่งสุขมีทุกอันตรายใดๆจะช่วยเหลือกันหากใครที่ดื่มน้ำร่วมสาบานแล้วคิดคดทรยศหักหลังพี่น้องขอให้มันตกตายไปด้วยอาวุธแหลมคมกระสุนปืนภัยธรรมชาติขอให้ตกนรกหมกไหม ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดด้วยเถิด และเสือบุตรก็ได้ประทับลายนิ้วมือลงในสมุดของเชิดดำถือเป็นอันสิ้นสุดพิธี จากนั้นทุกคนก็ได้พากันไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ด้วยความสงสัย เสือบุตรจึงได้ถามลูกน้องของเสือใบว่าที่นี่ใช่ไหม คือซุ้มโจรของเสือฝ้ายที่ชาวบ้านและตำรวจต่างพากันพูดถึง ลูกน้องของเสือใบจึงได้บอกกับเสือบุตรว่า เปล่าไม่ใช่หรอก จริงๆ แล้วเรื่องซุ้มโจรเสือฝ้ายเป็นแค่เรื่องโกหกหมู่บ้านนี้คือหมู่บ้านของเสือใบด้วยความที่ว่าอยู่ไกลและลับหูลับตาคนพวกชาวบ้านเลยลือกันไปเองว่าเสือฝ้ายมีมนต์คาถาอำพรางซุ้มโจรของตัวเอง ตัดภาพมาที่เสือฝ้ายที่ตอนนี้กำลังตัดผมอยู่ ในขณะที่เสือฝ้ายนั้นเสร็จธุระแล้วกำลังจะกลับนั้น จู่ๆลูกน้องของหลวงธรรมรงค์ก็ได้บุกเข้ามาทำร้ายเขากระสุนมากมายสาดเข้าใส่ตัวของเสือฝ้ายจนเสือฝ้ายนั้นนอนแน่นิ่งไป โชคดีที่เสือใบและลูกน้องนั้นตามมาช่วยไว้ทัน ในคืนนั้นเสือฝ้ายที่บาดเจ็บจากการถูกลอบยิง เขาได้รวบรวมสมาธิและบริกรรมคาถา พุทธังปจักคามิ สัมปติฉามิ และเขาก็ได้ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่ลูกกระสุนที่ฝังอยู่ในตัวเขานั้น จะค่อยๆย้อนกลับออกมาที่ปาก หลังจากที่เสือฝ้ายหายดีแล้ว เสือฝ้ายก็ได้รวมกลุ่มเชิ้ตดำและวางแผนที่จะปล้นเงินของหลวงธรรมรงค์ในอีกสามวันข้างหน้าที่จะมีการเลือกตั้ง พอถึงวันเลือกตั้ง ในขณะที่หลวงธรรมรงค์กำลังเดินหาเสียงอยู่นั้น เสือฝ้ายและพวกก็ได้เปิดฉากยิงใส่ลูกน้องของหลวงธรรมรงค์ฉากต่อสู้ก็ได้เกิดขึ้น เสือใบได้ทำการยิงหลวงธรรมรงค์และได้เงินจำนวนหนึ่งหลบหนีไปก่อน ทันใดนั้น ในขณะที่เสือฝ้ายและเสือบุตรกำลังจะหลบหนีไปนั้น ก็ได้มีกองกำลังของอัศวินเข้ามาปะทะ อัศวินได้ล้อมเข้าทางด้านหลังหวังจะจัดการเสือฝ้าย แต่พอทั้งสองเดินมาประจันหน้ากัน เสือฝ้ายก็ได้ท่องคาถาพญาช้างสารวาโทโนอะมะมะวาวา จนทำให้อัศวินนั้นไม่สามารถขยับตัวได้ เสือฝ้ายเลยยื่นปืนให้เสือบุตรเป็นคนจัดการและพวกเขาก็ได้เดินจากไป ตัดภาพมาที่อัศวินที่ตอนนี้ได้ฟื้นขึ้นมา เนื่องจากเสือบุตรนั้นไม่ได้ยิงไปที่จุดสำคัญ อัศวินที่พยายามจะขยับตัว มือของเขาก็ได้บังเอิญไปโดนเข้ากับตะเกียง จนทำให้ตะเกียงนั้นตกลงมาใส่เขา และเขาก็ได้โดนไฟคอกไปอย่างทรมาน ตัดภาพมาที่เสือบุตร ตอนนี้ได้แอบเข้ามาหารองผลิตและได้บอกที่อยู่และข้อมูลของเสือฝ้าย โดยมีข้อแม้ว่าตำรวจต้องจับพวกเขาโดยไม่ใช้ความรุนแรง หลวงผดิตรับปากและได้คืนยศให้กับขุนพันธ์แถมยังแต่งตั้งให้เขาเป็นหนึ่งในทีมชุดปราบปรามโจรภาคกลางอีกด้วย หนังตัดมาที่เสือฝ้ายที่ตอนนี้กำลังนั่งคุยกับใครสักคนอยู่ ซึ่งคนนั้นก็คือรองเผด็จนั่นเอง ซึ่งในฉากนี้ทุกคนก็จะได้รู้แล้วว่าเสือฝ้ายกับรองเผด็จนั้นรู้จักกันเป็นการส่วนตัว เสือฝ้ายได้ถามรองเผด็จว่าเป็นคำสั่งของรองเผด็จใช่ไหมที่สั่งให้คนของหลวงธรรมรงค์ไปลอบยิงเขาในวันนั้น รองเผด็จเองก็ได้ยอมรับและพูดต่ออีกว่าที่ทำไปก็เพราะอยากให้เสือฝ้ายนั้นได้ออกมาเล่นการเมืองจะได้ไม่ต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆ เพราะตอนนี้ทางหลวงได้ออกคำสั่งจับตายเชิดดำหนังตัดภาพมาที่เสือใบที่กำลังเดินอยู่ ก็ได้มีเด็กเอากระดาษพร้อมกับบอกว่ามีคนฝากมาให้ พอเขาเปิดอ่านเสือใบ ก็ได้รีบควบม้าไปที่ลานกว้างหลังเขาทันทีพอเสือใบมาถึงก็ได้เห็นทับทิมหญิงสาวคนที่รักของเขายืนอยู่ท่ามกลางระเบิดในขณะเดียวกันเสือบุตรก็ได้ตามมาเช่นเดียวกันพอเสือบุตรและเสือใบมาเจอกันเสียงปริศนาก็ได้ดังขึ้นมันบังคับให้เสือบุตรนั้นบอกตัวตนที่แท้จริงของตัวเองเสือใบที่ได้ฟังแล้วก็ถึงกับช็อกเมื่อรู้ว่าเสือบุตรที่เขาไว้ใจที่แท้เป็นพันตำรวจโทขุนพันธรัตน์ราชเดชทั้งสองจึงได้ชักปืนขึ้นมาลั่นไกแต่ทว่าเสือใบเลือกที่จะวิ่งฝ่ากับระเบิดนั้นเพื่อไปช่วยคนรักของเขาแต่ไปยังไม่ทันถึงก็ได้มีเสียงปืนดังขึ้นพร้อมกับกระสุนที่ทะลุร่างของทัพทิมต่อหน้าต่อตาของเสือใบจนทำให้ทัพทิมนั้นต้องตายเป็นฝีมือของอัศวินที่ได้ลั่นไกและวางแผนทุกอย่างเอาไว้เสือใบได้ท้าให้ขุนพันนั้นมาเจอกับเขาหลังจบงานศพของทัพทิมถ้าขุนพันนั้นลูกผู้ชายพอตัดภาพมาที่เสือฝ้ายที่ตอนนี้ได้ตัดสินใจที่จะหักหลังพี่น้องของตัวเองเขาได้ทำการฆ่าปิดปากทั้งเพื่อนพ้องและลูกสมุนของตัวเองพร้อมกับให้สมุดรายชื่อเชิดดำกับอัศวินอีกด้วยจนเชิดดำนั้นถูกตำรวจวิสามัญไปทีละรายตัดภาพมาที่ขุนพันตอนนี้เขาได้สวมชุดตำรวจเต็มยศพร้อมกับหยิบดาบแดงขึ้นมาสะพายพร้อมกับเสือใบที่ยืนดูรูปของทัพทิมก่อนที่ทั้งสองจะมาประจันหน้ากันที่ลานข้างวัดเสือใบได้ใช้กระสุนคดเข้าต่อสู้ส่วนขุนพันได้ใช้มนต์อำพรางพร้อมกับดาบแดงในขณะที่ทั้งสองกำลังต่อสู้กันอยู่นั้นเสือฝ้ายก็ได้โผล่มาพร้อมกับใช้พระคาถาณจังงังสะกดให้ขุนพันและเสือใบนั้นหยุดนิ่งก่อนที่จะยิงทั้งสองจนลงไปนอนกองกับพื้นแต่ด้วยขุนพันนั้นมีคาถามหาอุดและคงกระพันชาตรีกระสุนจึงไม่อาจทำอะไรเขาได้ขุนพันจึงเลือกที่จะช่วยชีวิตของเสือใบจนทำให้เสือใบนั้นรอดตายมาได้เสือใบเลยได้เล่าทุกอย่างให้ขุนพันฟังว่ารองเผด็จนั้นอยู่เบื้องหลังของโจรเชิดดำเมื่อขุนพันรู้เรื่องแล้วก็วางแผนที่จะเอาผิดรองเผด็จตัดภาพมาที่เสือฝ้ายขณะที่เขากำลังนั่งรถกลับจู่ๆก็ได้มีเด็กวิ่งตัดหน้ารถเมื่อเขาลงรถไปดูเด็กพวกนั้นกลับใช้ปืนยิงเขาจนได้รับบาดเจ็บก่อนที่อัศวินจะโผล่มาและใช้ค้อนฟาดเข้าที่หัวของเสือฝ้ายและอัศวินยังได้กรีดเอายันที่ตัวของเสือฝ้ายก่อนที่จะเดินจากไปตัดภาพมาที่ขุนพันตอนนี้ที่อยู่ในโกดังเก็บฝิ่นตำรวจได้จ้างกลุ่มโจรให้ปลอมตัวเป็นกลุ่มของเชิดดำเพื่อที่จะเหมารวมว่าเชิดดำนั้นฆ่ากันเองและหวังที่จะฆ่าปิดปากขุนพันด้วยเช่นกันแต่ขุนพันก็ได้จัดการกลุ่มโจรพวกนั้นจนราบเป็นหน้ากองในขณะเดียวกันอัศวินที่ตอนนี้เต็มไปด้วยวิชาอาคมก็ได้โผล่เข้ามาประจันหน้ากับขุนพันเสือใบที่ร่างกายหายดีแล้วก็ได้มาช่วยขุนพันด้วยเช่นกันพวกเขาต่อสู้กันอย่างดุเดือดเสือใบได้ใช้เชือกรัดคอของอัศวินและดึงจนตัวของอัศวินนั้นลอยขึ้นก่อนที่ขุนพันจะกระโดดมาตัดเชือกจนทำให้ร่างของอัศวิน ตกลงมาเสียบกับเหล็กที่อยู่ด้านล่างทำให้อัศวินนั้นต้องจบชีวิตลง หลังจากนั้นขุนพันธ์ก็ได้รวบรวมหลักฐานเพื่อที่จะเอาผิดรองเผด็จแต่ทว่ารองเผด็จนั้นก็ได้วางแผนไว้ก่อนแล้ว ซึ่งเขาได้โยนทุกอย่างที่เกี่ยวข้องให้ลูกน้องและรายงานกับทางหลวงทำให้รองเผด็จนั้นรอดและเป็นลูกน้องที่โดนจับแทนขุนพันธ์เลยกลับไปที่หลุมศพของจ่าแหลมและเขาก็ได้หลักฐานชิ้นใหม่ที่จะสามารถมัดตัวของรองเผด็จนั้นได้มันเป็นเทปวิดีโอที่จ่าแหลมได้แอบถ่ายตอนที่รองเผด็จนั้นทำการซื้อขายฝิ่นกับพ่อค้ารายใหญ่ขุนพันธ์จึงเอาหลักฐานชิ้นนี้ส่งราชการและจบเรื่องราวทั้งหมดลงในที่สุด เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการสปอยภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่าขุนพันธ์สองหากผิดพลาดประการใดผม Simmim Studio ก็ขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ